ดูไทยหน่อย
แม่วิครับ
อีอ้าว
เปิดการ์ตูนให้หน่อย
ดู นะ
แม่วิคนสวย
มันสวย
ใจดีใจดี
ใจดีใจ
มากๆ โอ้ เด็กชายภูรินอยู่ไหนเด็กชายภูรินอ่ะ
ดูดูเลยหน่อย ดูดูเลยหน่อย
ดูตูเรื่องอะไรลูก
มันมี โม
ดูเรื่องอะไรบอกแม่ก่อน ฮะอ่ะโอ้ยโอ้ย อ่ะเขาทำอะไรน่ะเขาทำอะไรน่ะเขาทำอะไรน่ะ ตีลังกาก่อน ระวังนะ โอ้ย โอ้โอ้โอ้เขาทำอะไรเนาะเขาทำอะไรเนาะอุ้ย อุ้ย อ้าวอ้าวไปไหนเอ่ย เอาไปเยอะจังอ่ะ เอาไปเยอะจัง ทำอะไรอีก พอแล้ว หนู จะทำอะไรอ่ะ ทำอะไรครับ คุณลินบอกแม่สิหนูจะทำอะไร อุ้ย ไหนหมอนภูรินน่ะอยู่ไหนหมอนภูริน ใช่เหรอ ไหนหมอนแม่ยายอยู่ไหนหมอนแม่ยาย
ไม่ใช่
ใช่อ่ะไหนหมอนแม่วิอ่ะ
ไม่ใช่
หมอนแม่วิอยู่ไหนอ่ะ
นี่ไง
โอ้เก่งจังเลยรู้ด้วย อ่ะ ปัง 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 อ้าวเคลียร์ทิ้งหมดเลย เคลียร์ทิ้งหมดเลย ภูรินครับครับแม่วิก่อน ครับแม่วิก่อนเร็ว ไม่ครับเลยดูสิ เอาลงไปหมดเลย แล้วใครเก็บ เก็บนะเก็บนะ ลงมาเก็บเลย ลงมาเก็บเลย โอ้ย ตัวอะไรครับอ้าว เขาล้มแล้วโอ้เขาสลบไปแล้วหนึ่งเขาสลบไปแล้ว สลบไปแล้ว สลบไปแล้วโอ้ยเป็นลมไปแล้วเป็นลมไปแล้วโอ้ยเป็นลมไปแล้วครับผม แต้วเดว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 เล่นน้ำลายอีกแล้ว
หนึ่งเก้าไป
เก็บเลยเก็บเลย